สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวกับพาพี่พาน้องมาหาเลาะเก็บเห็ดขึ้นโคกเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็มากับแม่เนาะค่ะ มื้อนี้เราก็มาลุ้นมาตามซอยกันละค่ะว่าเราสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดเนาะค่ะ เฮาสิได้พอแกงหรือว่าได้หรือบ่ได้นะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ก็เข้าไปลุ้นกันข้างในพุ่นเนาะค่ะ เอาไปลุ้นเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิมีความหมานซ้ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวมาตาไกลๆพอแล้วค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะพี่น้องพุ่นนะ อุ้ย ดู เนี่ย อืมงานเหยียบเด้ค่ะ อุ้ยนั่นๆ นี่ก็เมียนค่ะ เพีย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  หามึงอีกค่ะ ไปค่ะไปเก็บน้ำกันค่ะที่นี่ ดอกกินนะเนาะมันก็มีอยู่นะคะ เขาก็บ่ทันได้เก็บเอาดอกค่ะ เอาไว้ให้มันใหญ่ เอ้าว่าสิบ่เอาพี่น้อง ดึงตัวนี้ขึ้นขึ้นมานำจนได้ค่ะ เห็ดชุดแรกแหกมันค่ะแม่ได้เห็ดระโงกบานมาสองดอกค่ะพี่น้อง อืม แม่เราเห็นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนึง ใส่เอียก นี่นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึงเกลือมันแม่แล้วเหยียบ เนี่ยเห็นปะ นี่อีกดอกนึงค่ะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย ไปค่ะไปเก็บน้ำกันที่นี่ เห็ดผึ้งอันนี้ค่ะพี่น้อง ดอกนึง พออีกแล้วค่ะ เห็นได้แบบ สองดอกนี่ดอกนึง นี่อีกดอกนึงค่ะ มีมูลอีกบุบุ เอาไปหาอีกค่ะ งามๆเลยนะคะ บ่ต้องปาดยากเลยค่ะ เห็นเห็ดกระด้างบ่ เออเออเดี๋ยวไป กระด้างกับแม่ค่ะ แม่เรากำลังเก็บเห็ดกระด้าง ลายบ่ ว้าเต็มขวานเลยตัวน่ะเต็มขวานน้อยๆ เก็บเอา ปาดหลุดไหมปาดใต้ขวานใต้ขวานหลุด นั่นแหละ มันแก่ติ
กระดาษเอง บอกเขาเลยนะ
อืม
ตัวนี้
กำลังเกิด
นี่เขาก็เดี๋ยวมา
เอานี่มีดข่อยเนี่ย เนี่ยมันอ่อนเขาคือมาเห็นมันอ่อนมันแก่แล้วจึงเห็น
เก็บเอาเลยนะ
เออจึงเก็บ ถ่ายมือให้พี่ให้น้องมึงก่อน นี่ค่ะขอนี่ใส่ซ้ำนี่ น่าอะไรเอาอยู่ดิ
แห้งอยู่
นี่ก็หน่อย
บ่เดียวเท่านั้น เอาเฮ็ดนี่ใส่กันนะเอา
ไปไปหาตัว
ย่าง
ดอกนี่ค่ะเกือบมันเหยียบ ขามันเริ่มขึ้นลาแล้ว พออีกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งไข่ค่ะพี่น้อง ขาวอากหลากเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม เนียนค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วค่ะ ดอกนี้ ผึ้งแดงค่ะพี่น้อง แล้วค่ะ เดี๋ยวบานเปิ้งเครื่องเลยค่ะ เป็นมูเลยค่ะ หยัง เออ เอ้าหัวรู้ซ้ำค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โหกบานหนึ่งค่ะ มีรถเขามาแล้วค่ะ ระโงกขาวดอกนึงค่ะ ใคร อีก ดอกนึงค่ะเอาได้ดอกเดียวนะคะ เพราะว่าซุ่มนั้นยังน้อยๆอยู่ อีกดอกนึงค่ะ ผึ้งนกยูง ค่ะเป็นหมูเลยปะเนี่ย ดอกน้อยขึ้นมานำนะคะ ปล่อยละค่ะดอกนึง โอ้ปวกกิน เอิดพี่น้องมางามแท้ค่ะ สองดอกงามๆเลย ถอยละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องอีกดอกหนึง อีกดอกหนึงค่ะ อีกแล้วค่ะดอกหนึ่ง โอ้สองดอกพี่น้องคนทั้งหมดอีกดอกเลย เห็ดผึ้งนกยูง หัวหลุดซะ มันแห้งหลุดไว้เนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องแม่แล้วย่างไก่แล้วไ่เห็น พี่น้องจ๋า เบิ้ง คุณน่ะ ตัวบักง่ายเลยขี้เข็บ พี่น้องมากกันระมัดระวังกันแน่เด้อค่ะ หัวล่มออกแล้ว สัตว์มีพิษก็เริ่มออกหาอยากหากินแล้วค่ะ ตัวบักง่ายเลยโอ้มันหันมาหาแล้วค่ะ มันสู้แล้ว <laughs> ไปค่ะ หาอยากหากินไปไปไปมัน พออีกแล้วค่ะสองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง อืมสองดอกคุณตัวค่ะดึงมานับกัน โอ้อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้ดอกนี้เป็นเป่งงามๆเลยค่ะ อืมนี่อีกดอกนึงค่ะ เห็น ฝนกระลิ่นปล่อยๆนะคะพี่น้อง ผึ้งแดงค่ะ ดอกนึง พี่น้อง ดอกนึงค่ะ ไข่ออกคออีกแล้วค่ะ สองดอกงามเลย ค่ะ อีกสองดอก ดอกหนึ่งค่ะ อีกสองดอกค่ะ แดงค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะโอ้ยอีหยังเจาะมันบุ ราคาดอกหนึง แล้วค่ะดอกหนึง ดอกหนึงค่ะ หัวเขียวค่ะ ไปอีกแล้วค่ะไข่เห็ดระโงกขาว ค่ะ เอาหัวพื้นเห็ดระโงกก็เริ่มมีรุ่นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เริ่มมีรุ่นอยู่ เห็ดระโงกก็ได้ ไข่นี่ค่ะ ถึงทำทำไข่บักไงเลยค่ะวานตะไคร้ไก่ไข่ปิดไข่หั่น ไข่หนึ่ง อุ้ย อันนอนกินมันเนาะค่ะ สองดอกโอ้ยสามดอกค่ะ ว้าว ผึ้งเหลืองค่ะ ขีนึง เห็ดระโงกขาวจูมงามๆจูมหนึ่งเนาะค่ะ มันกระตุกนะคะพี่น้อง ก็สิว่าสิว่ากลับบ้านแล้วล่ะค่ะเนี่ย ฝนกระตุกก็ อันนี้มาแล้ว ไปค่ะกลับบ้านน้ำกันให้เนี่ย เขากลับไปสรุปผลงานอยู่รถเลยเนาะค่ะ เก็บไปเรื่อยๆเห็นก็สิเก็บให้พี่ให้น้องได้เบิ่งละค่ะแต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาคักแน่แล้วนะคะ ไป จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะคะ มื้อนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้อง เต็มกระต่ายอยู่ค่ะมื้อเนี่ย เต็มกระต่ายน้อยอยู่เนาะค่ะ กระบดถือกับน้อยปานใดเนาะพี่น้องนะ เอากระตารุ่นกลางๆนี่ละค่ะ กระมันเป็นเห็ดเพิงส่วนมากนะคะเป็นเห็ดเพิงเห็ดละโงก นี่ละค่ะสองคนกับแม่เนาะค่ะก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ละค่ะ ก็สิเป็นเห็ดระโงกขาวระโงกเหลือง ก็สิเป็นเห็ดเพิงนกยูงนกยูงหัวแดงนกยูงหัวเขียวนะคะพี่น้อง เอาแล้วก็เห็ดเพิงอีกหลายๆอย่างหลายๆชนิดละค่ะเล็กๆน้อยๆปนกันไป เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ